รัสเซียฉลองวันเกิด 68 ปีปูตินด้วยการทดสอบขีปนาวุธล่องเรือไฮเปอร์โซนิก รัสเซียประกาศความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธล่องเรือความเร็วสูงไฮเปอร์โซนิกเพื่อฉลองวันเกิดให้กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในวันนี้ ซึ่งครบรอบ 68 ปี ด้านปูตินกล่าวชื่นชมในความสำเร็จในครั้งนี้ ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของประเทศที่มีส่วนช่วยในความมั่นคงของชาติ กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยคลิปวิดีโอในวันเกิดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ ซึ่งมีอายุครบ 68 ปี โดยรัสเซียได้ดำเนินการทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งการทดสอบครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดี ด้วยการพุ่งเป้าไปยังเป้าหมายในทะเลบาเรน การทดสอบมีขึ้นเมื่อวานนี้โดยเรือรบแอดมิรัลกอชคอฟที่ได้ทดสอบขีปนาวุธจากตำแหน่งที่อยู่ในทะเลไวท์ทางตอนเหนือของรัสเซีย ด้วยวิถีระยะทาง 450 กิโลเมตร ด้วยการโจมตีแบบทางตรง ใช้เวลา 4 นาที 30 วินาที อย่างไม่น่าเชื่อที่ขีปนาวุธจะมีความเร็วถึงมาช 8 ในระหว่างการทดลองความเร็ว ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเหนือเสียงเกือบ 8 เท่า การทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงยังคงมีต่อไป และเมื่อใดที่การทดสอบเสร็จสมบูรณ์จะนำไปติดตั้งบนเรือ และเรือดำน้ำนิวเคลียร์ รวมทั้งเรือรบบนผิวน้ำของกองทัพเรือรัสเซีย ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นอกจากนี้กองทัพจะยังเข้าถึงด้วยความเร็ว 9 มาช ซึ่งจะทำให้ถึงเป้าหมายทั้งทางบกและทางทะเลในระยะไกลถึง 1,000 กิโลเมตร ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวว่าขอปรบมือให้กับผลงานอันยิ่งใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ นักออกแบบและคนงานที่มีความสามารถและผู้เชี่ยวชาญทางทหารของรัสเซีย ซึ่งความสำเร็จในภารกิจนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการจัดเตรียมระบบอาวุธที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพ เขากล่าวว่านี่คือการทดสอบครั้งใหญ่ ไม่เพียงแต่ความสำคัญของกองทัพเท่านั้น แต่ยังมีความหมายต่อชาวรัสเซียทั้งประเทศ และสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของประเทศ การทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของรัสเซียมีขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์เกี่ยวกับการควบคุมอาวุธระหว่างรัสเซียกับสหรัฐ เนื่องจาก New START ซึ่งเป็นสนธิสัญญาจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ฉบับสุดท้ายระหว่างสองชาติมหาอำนาจ จะหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ ทางด้านของมอสโกได้ยืนยันว่าโครงการความเร็วเหนือเสียงที่ทะเยอทะยานของรัสเซียนี้ คือการรองรับหลังจากที่สหรัฐได้ถอนตัวออกจากสนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธเมื่อปี 2545 การรีบเร่งติดโล่ป้องกันขีปนาวุธ รวมทั้งติดตั้งบริเวณใกล้พรมแดนรัสเซีย นับว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของรัสเซีย